อย่ามาจะใหญ่
โอ้โห ลูกโป่งน้ำของน้องกระสลอย่าให้มันหลุดนะ
โอเคลูกแล้วมันจะแตกมันนะแม่
ไม่แตกเอายกขึ้นยกขึ้นอ่ะยก ยกขึ้น เอาใส่อีกกันเกาเอาเกาไม่ต้องไอ้นั่นกันเกาเอาน้ำใส่ให้น้อง ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นหรอกลูกเอาน้ำใส่ก็พอ ถือไว้เออแล้วก็เอาน้ำใส่สองมือถือสองมือให้พี่ช่วยก็ได้ เออ ให้พี่ช่วยให้พี่ช่วย ถือช่วยกัน
ลองไม่ถือคนเดียวเอง
ถือช่วยกันของน้อง เออเดี๋ยวมันก็จะหลุดเองถ้าน้ำมันเต็มเดี๋ยวมันจะหลุดเอง
เขาบอกว่า
อย่าเพิ่งไปทำ
กระลองอย่าเพิ่งไปทำมีน้องหนึ่งมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าเขาให้รอให้มันหลุด
อืม เดี๋ยวมันเต็มแล้วมันจะหลุดเอง
กระลองเดี๋ยวมันจะหลุดเองก็ให้ลองนะ
นั่นไง
กระลองอย่าดึงออกนะโอเคไหม
พี่ก็ทำดีๆสิทำไมให้มันหลุดออกอย่างนั้นนะ
กระลองอย่าท
โอ้โห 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 โอ้โห
ำกระลองอย่าเพิ่งเล่นเราอย่าเพิ่งเล่นยังไม่ออกยังไม่หล่น
เออ
ยังไม่หล่นยังไม่หล่น
ว้าว อันสุดท้าย อันสุดท้าย
ลูกสุดท้าย
โอเค
ส่วนสองลูกนี้ก็
ว้า ว นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม
ดูนะแม่ดูนะ
ดูดู ลูกนี้ใหญ่มากเลย
ว้า
โอเค
แล้วเล่นอะไรแบบเนี้ยน่ะ
มือไม่แตกเลย
แล้วมาดูลูกที่สอง